สวัสดีพ่อแดงครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าแดงครับ
ครับผม
มาเอวหา
อ่า วันนี้ไม่เอาหาพ่อแดง
ครับโอ้ยินดีต้อนรับครับ
วันนี้เราอยู่กันที่อ่าสวนพ่อแดง
<laughs>
ครับ
อ่าบ้านอะไรอย่างก็พ่อ
บ้านแม่ป๋าม
บ้านแม่ปามตำบลปิงโค้ง
ปิง อำเภอเชียงดาวเนี่ย
อำเภอเชียงดาว
จังหวัดเชียงใหม่นะ
อ่าซึ่งพ่อแดงเนี่ยใช้เอ็นคีเลตกับลำไยนะครับผมที่นี่พ่อแดงอ่าตอนนี้พ่นมากี่รอบแล้ว
ครับ พ่นมาสามรอบแล้วครับ
สามรอบแล้ว
ครับ
อ่าเป็นเป็นอย่างไรห้องสามรอบนี้
สามรอบนี้อย่างที่หันนะครับโอเคครับครับเนี่ยเนี่ย
อ่า
พอวันนี้รอบที่สามจะจะพ่นต่อไปอยู่ครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวพ่อแดงจะพ่นต่อไปอยู่เนาะ
จะจะพ่นต่อไปอยู่เพราะมันหาขาหาเมินอยู่ที่เขาจะได้อัน
อ่า
อันพ่นสารพ่นอย่างมันนะ
อ่า
เนี่ยพอพอ
นี่พอใบมันออกนะ
ยอดพอใบมันได้จะหันได้ชัดครับเนี่ยอ๋อเต็มตีเนี่ยเหมาะนะครับเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
เนี่ยยาวขนาดพอใบเนี่ยก็อันเก่ามันยังพองามเนี่ยมารุ่นใหม่นี่จะเริ่มงามขึ้นมาแล้วครับเนี่ยนี่จะหันได้ชัดนะครับ
อ่า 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 ครับผม
อันนี้บัดนี้โมนะครับอันนี้เอาความเป็นจริงใส่กันนะครับ
อ่า แล้ววันนี้ก็โชคดีนะครับผมวันนี้ก็พาท่านรองศาสตราจารย์ดรระพีพันธ์แดงตันกีผู้คิดค้นเอ็นคีเลตที่พี่น้องใจกันอยู่ทุกเสียงความประทับใจ
ครับ
ที่เขาได้ยินได้รับมาคอมเมนต์แล้วก็พ่อแดงเป็นหนึ่งในท่านนะครับผม
ครับครับ
วันนี้นักวิจัยมานี่คนคิดค้นมานี่พ่ออยากจะถามอย่างกับดรก็ มีอย่างจะถามเพื่อนก็
อ๋อตอนที่ว่าหลังเขาพ่นนี้ไป
อ่า
ระหว่างที่มันจ่อไปถึงถึงเก็บเกี่ยวจะชี้ได้ก่อนครับ
เอ่อมันจะมีแหมแหมแหมรุ่นหนึ่ง เป็นฝาเหลือง
อ่า
ครับครับครับ
ที่ทำมานะครับ
ครับ
ครับครับ
ตอนตอนที่พอเดี๋ยวป่อลาดสารแล้วนะป้าแดงลาดสารแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ครับครับ
ครับก็จะต้องเปลี่ยนเป็นฝาเหลืองเพราะว่า
อ่า
อ๋อ
เราจะไปเพิ่มในส่วนของคีเลตของแคลเซียมโบรอน
อ่าช่วงนั้นพืชอ่าจะต้องการแคลเซียมและโบรอน
อ่าถ้า
หลังจากทำสารเซต
ครับถ้าถ้าสมมติว่ามันแตงมันมันดอกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
ครับ
แคลเซียมโบรอนเนี่ยมันจะให้มันติดหนักแล้วก็จะให้มันคุณภาพของดอกเนาะ
อ่า
ครับมันก็จะดีแล้วก็มันจะติดหน่วยดี
ครับ อ่า
อ๋อครับ
ครับครับแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราอย่างเงี้ยได้ให้หน่วยมันใหญ่มันหวานอันนี้ผมก็ไปมีหน้าที่ไปคิดมาหำล่อม
อ่าอ่า อ่า
ครับครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับ ต่อเนื่องกันแต่ประเดี๋ยวเนี่ยของของป้าแดงเนี่ยยังใช้คีเลตเอ็นคีเลตได้แหมสักสองรอบเนาะ
อ๋อ
อ่าได้มาสักสองรอบ
แล้วแลบรอบสองรอบ
อ๋อ
ก่อนก่อนน่าจะพ่นสารเออผมโดดมีคำถาม
เนี่ยครับ
ดร ถ้าเขาใจเอ็นคีเลตพี่น้องหลายคนที่ถามมานะครับผมอ่าเขาจะใจตึกไหน
อ่าแม่นแม่นแม่น
ก่อนที่เขาจะทำพ่นสารเนี่ยพ่นสารมาครับออกดอกนะดรสักอ่าสักสิบวันห้าวันหรือว่าเอาไปจนถึงวันไหน
จริงๆอ่ะมันใจจนถึงวันที่พ่นสารได้เลย
อ่าฮะ
ครับ
อ๋อ
มันมันมันใบมันแบบแซมดอกมากะ
มามามีครับแฮมสองแฮมสองสามวันเขาจะเขาจะลาดสารนี่นะครับ
อ่า
เออถึงหยุดหยุดก่อนแน่สักสองสามวันก็ได้
อ๋อ
อ่าฮะอ่าแสดงว่าใจได้ถึงตรงนั้นเลยนะครับเนอะสำหรับใครที่
อ่า ครับ ตรงนั้นเลยเพราะว่าเราเราต้องบำรุง
อ๋อ
ถามมา
มันให้เต็มตีเนาะป้าแดงเนาะ
ครับครับครับแม่นแม่น
อ่า
ครับเราต้องให้มันสะสมอาหารได้เต็มตี
แม่นแม่นแม่น
อ่าอ่า
อย่างของป้าแดงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใบใบหมูนี้ขึ้นขึ้นเต็มต้นแก่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่ม ไหลลาดสารแถมสักสองเดือนเนาะเดือนตั้งหน้า
อ่า
ครับครับ
ครับครับ
ครับ
ประมาณปลายธันวานี่ก็คงจะนั่นน่ะ
แม่น
อ่าสำหรับไผ่
แม่น
ต้องเอาใบ
ไผ่ที่ลาดสารอ่า
อย่างใบมีต้องเอาดำกำงาแต่เขาเนาะใบแก่ๆเนาะถึงจะลาดสารได้ครับเนาะ
แม่นครับใบแก่ครับแล้วก็เลื่อมครับ
อ่า
ครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าเป็นพี่น้องตั้งสารปีเป็นพอเส้นเอ็นมันนี่หรอถ้า
อ่าแม่นแม่น
อ๋อ
เอ็นนี่มันนูนขึ้นมาแสดงว่าอาหารมันดีเหรอฮะอันที่เขาไปพอแ
ครับครับครับ
ครับ
ปลงไอ้ไอ้อย่างไอ้ไอ้เอ่อ
อ๋อ
ชื่อไอ้อย่างก็ที่สารอ่าที่สารปี
บันทิ
บันทิบันทิ
ครับ
อืม
บันทิ
เอ่อไอ้อำนวยไอ้อำนวยอ่าไอ้อำนวยอ่า
อ่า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 
แล้วก็ที่นี่อ่าป้อแดงนะครับผมนอกจากอ่านอกจากจะใช้ N-คีเลตกับลำไยแล้วเนาะ
ครับ
ยังมีมะม่วงอ่า
มะม่วงครับ
ยังมีทุเรียนนะครับผมมีมีหลายคนถามครับอาจารย์
ครับทุเรียน
ครับ
N-คีเลตนี่ใช้ได้กับลำไยกะ
ทุเรียนทุเรียนป้าแดงเหมือนได้พ่องพอใจแล้วครับ
ก็ มันแตกต่างกันที่กว่าเดิมครับเพราะใบใบหนาใบจะเลี่ยมเข้ามาครับก่อนหน้าที่จะมาใจขี้เลนนี่มันมันใบมันจะเหลืองหน่อยแล้วก็ใบบาง
อ่า
อ่าหลังจากนั้นมาใจขี้เลนประมาณสองสามรอบนี่ก็โอเคอย่างเราไปดูกันตะกี้แล้วรอบละ
อ๋อ ยังหันแล้วเนาะ
อ่า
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 อ่าอ่าอ่า
แล้วครับใบหนาใบเลี่ยม
อ่า ครับ
คือใช้ได้ทุกพืชนะครับเนอะสำหรับ
มัน
อืม
ที่ไผ่มีคำถามว่า N-คีเลตใช้กับอะไรได้บ้างนะครับเนาะ
ครับ
อ่าอ่าเป็นที่โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับลำไยของพ่อแดงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปพอมะม่วงอ่าติดตามพ่อแหมคิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแดงครับอาจารย์นั่งๆนะครับผมขอบคุณ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
มากครับ
ครับครับครับ
ครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ